หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กินกะใหม่
กลับมาอีกแล้วหลังจากที่โควิดหนักหนาอยู่พอสมควร
ก็กลับมารอบนี้ก็เพราะว่าแฟนคลับเรียกร้อง
มีด้วยเหรอ
ดี เอ็ม กันมาเยอะมากว่า หายไปไหนเมื่อไหร่จะมีคลิปอีก ไม่มีร้านแนะนำแล้วหรอ ใครวะ แฟนคลับทิปทักมาเยอะมากนะคะ เราก็เลยทนทนข้อเรียกร้อง <laughs> เราก็เลยต้องออกมาหาร้านอาหารมาแนะนำเพื่อนๆอีกรอบหนึ่งชื่อร้านเต็มๆคือกอเกาเหลาหมูข้างวัดปลัดเปรียง
ใช่ อยู่ในเส้นบางนาฮะ
ส่วนร้านนี้มีเมนูอะไรเข้าใจว่าเด็ดๆเนี่ยจะเป็นหมูกรอบ เดี๋ยวเราต้องมาลองดูกันว่ามันจะกรอบเลเวลไหนอ่าน้ำซุปจะเทียบแบบเบียดกับมิสเตอร์โจได้หรือเปล่า เราจะมาลองดูกันว่า จะเบียดหรือจะยังไง นี่ไงป้ายแดงๆ
ไหน
แม่ค้าค่ะ ไม่ใส่เครื่องใน มาม่าเกาเหลา ความเจ้มจนความเจ้มจน
เครื่องมาม่า
ขาดไม่ได้ชีวิตนี้หกผงมาม่า อันนี้คือข้าวหมูกรอบน้ำจิ้มแจ่ว กินค่ะ ก็น้ำซุปใช้ได้นะ น้ำซุปแบบมีความแบบหอมพริกไทย แล้วก็ละเมียดละเมียดอยู่ แล้วก็ส่วนตัวหมูกรอบอะค่ะ หมูกรอบก็ถือว่าผ่าน มันก็มีความแบบกรอบ
โหเสียงกรอบดังมาก
แต่ว่าไม่ได้กรอบแบบคริสปี้ขนาดนั้นนะคะ แล้วก็มีแบบชั้นไขมันที่เป็นแบบมันๆอยู่นิดหน่อยไม่ไม่เยอะเกินไป
ก๋วยจั๊บอ่ะคือส่วนตัวไม่ค่อยชอบเส้นแข็งไงเราว่าเส้นอ่ะมันก็แบบ นุ่มๆกลางๆกำลังดีแล้วก็ส่วนน้ำซุปอ่ะก็ไม่ได้เผ็ดมากถ้าอยากเผ็ดก็เพิ่มพริกไทยได้หน่อยแต่ว่าโดยพื้นฐานของน้ำซุปอ่ะมันอร่อย
เออหมูหมักเออหมูหมักใช้ได้
หมูอ่ะเออ แต่พอเธอสั่งที่เป็นเส้นมาม่าเธอดันไปใส่เครื่องมาม่าไง
ใช่ มันก็เลยฆ่าน้ำซุปซะ
ใช่
อ่า ก็ถ้ายังไม่ใส่เครื่อง
ไม่ใส่เครื่องมาม่าแล้วเราชิมก่อนบางคนถ้าเกิดบางคนชอบมาม่ามากๆอ่ะก็อาจจะชอบการใส่เครื่องของมาม่าไงส่วนข้าวหมูกรอบเนี่ยคือมันไม่ได้ข้าวหมูกรอบแบบข้าวหมูกรอบหมูแดงมันก็คือข้าวเปล่าที่เป็นข้าวสวยที่กินกับเกาเหลาแหละใส่หมูกรอบของร้านลงไปแล้วก็มีน้ำจิ้มแจ่ว
เออ ท็อปหน้า
ซึ่งร้านนี้เปิดกี่โมงไปกี่โมงวะเธอ
เจ็ดโมงถึงบ่ายสามทุกวันนะคะ แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาเนาะ
สรุปแล้วร้านนี้ใหม่ให้
ไหนให้ผ่านไหนให้ผ่าน
ค่าเสียหายทั้งหมดวันนี้เราอยู่ที่ประมาณร้อยเจ็ดสิบกว่าบาท
อิ่มมากด้วย
<laughs> ใช่อิ่มมาก
โอเคจบมาลุ้นกันว่าจะมี
ตอนหน้า
อี พี หน้าหรือเปล่านะคะ
โอเคครับเจอกัน
โอเค จบ อีพีค่ะ เจอกัน
อ่า รักษาสุขภาพด้วยนะครับ